สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามข่าวสารของชิบะอินุค่ะวันนี้ยังคงเกาะติดตามหัวหน้านักพัฒนานะคะซึ่งตอนนี้ค่ะได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่า Shibarium ได้มีการเปิดตัวแล้วสำหรับรุ่น beta นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีข่าวในการวิเคราะห์ราคาหากมีการเปิดตัว Shibarium อย่างนะเป็นทางการแล้วนะคะจะมีการเผาไหม้ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะและอาจทำให้ราคาไปแตะหนึ่งเซนต์นี่คือการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะเพื่อนๆฉะนั้นเรายังคงต้องจับตาดูต่อไปค่ะว่ามันจะไปแตะหนึ่ง หนึ่งสตางค์ได้หรือไม่สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะเพราะช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนอยู่นะคะเพื่อนยังไงก็แล้วแต่เราเป็นนักลงทุนค่ะติดตามโปรเจกต์และรอคอยนะคะหากเราอดทนค่ะดิฉันเชื่อว่าความสำเร็จจะมาค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญค่ะเพื่อนๆอย่าลืมความรู้ค่ะบริหารเงินของเราค่ะและติดตามข่าวสารเพื่อนำมาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนนะคะเพื่อนก่อนอื่นเลยเราไปดูภาพของตลาดราคาของชิบะสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้เริ่มแดงลงอย่างที่เรารู้มานะคะตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองมีแต่ข่าวร้ายนะคะมีแต่ข่าวด้านไม่ดีนั่นเองก็ทำให้มีการทุบเทขายครั้งใหญ่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะรวมถึงชิบะด้วยก็ทำให้ชิบะไปแตะนะคะเลขเก้านั่นเองก็คือศูนย์ ห้าตัวนะคะก็ย่อลงครั้งแรกของปีนี้นะคะเพื่อนและวันนี้ก็ย่ออีกครั้งค่ะนะหลังจากนั้นก็ดีตัวขึ้นจากการทวิตของนะชุมชนและหัวหน้านักพัฒนานั่นเองว่ามีการเปิดตัวนะในในส่วนของ Shibarium Beta เพื่อทดสอบระบบนะคะเพื่อนตอนนี้ราคาของชิบะนะคะเดี๋ยวเรามาดูราคาชิบะสักเล็กน้อยค่ะเพราะราคาตอนนี้ค่ะก็ดีดตัววิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะและตอนนี้ก็เริ่มย่อลงมาอีกแล้วนะคะเพื่อนนะแทบจะมองไม่เห็นชิบะเลยเดี๋ยวดิฉันต้องลงมาข้างล่างแล้วนะคะตอนนี้ชิบะไปแตะสิบห้าค่ะเพื่อนลองบริหารจัดการความเสี่ยงนะเพื่อนวางแผนค่ะตอนนี้จังหวะของชิบะนะคะน่าเก็บหรือไม่อยู่ที่เพื่อนๆจะพิจารณาค่ะดิฉันมองว่านะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะช่วงนี้ตลาดยังผันผวนสูงมีโอกาสที่ชิบะยังคงนะเทดาวลงอีกนะคะเพื่อนฉะนั้นค่ะหากเราจะเก็บของอาจจะวางแผนแบบแบ่งไม้เก็บค่ะดิฉันเชื่อว่าอาทิตย์หน้าและอาทิตย์ อาทิตย์ถัดไปค่ะมันจะมีตัวเลขสำคัญอาทิตย์หน้านะคะก็คือเงินเฟ้อและอาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นการประชุมของเฟดค่ะช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกค่ะปัจจัยเศรษฐกิจนั่นเอง ซึ่งอาจจะทำให้ชิบะดาวลงได้นะคะ ฉะนั้นลงไปวางแผนการลงทุนค่ะ ตอนนี้อยู่แรงสิบห้าค่ะ volume การเทรดก็ประมาณ สองร้อย กว่านะคะ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาและก็ราคาล่าสุด หนึ่งศูนย์สาม นั่นเองนะคะ ก็ลองไปบริหารค่ะ เรามาติดตามข่าวเลยค่ะ อารมณ์นักลงทุนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสาม ค่ะนะ ก็คือเริ่มมีความกังวลและเกิดความกลัวระดับกลางแล้วนะคะ ถ้าต่ำกว่า สามสิบสาม ก็จะเป็น อารมณ์ที่เริ่มกลัวคือจะเป็นอารมณ์ที่กลัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูข่าวนี้ค่ะ หัวหน้านักพัฒนาค่ะ นะซาโตชิค่ะ คุซาม่าก็ทวิตนะคะ ตอนนี้ว่ามีการเปิดตัวนะคะ Shibarium นะคะ รุ่น beta ทดลองนะคะ เพื่อนเป็น รุ่นสำหรับทดลองเท่านั้นนะคะ และเขาก็เขียน blog post ไว้ด้วยนะคะ และก็ให้ฟังข่าวเฉพาะของกลุ่มทีมงานเท่านั้นนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องข่าวที่มีการหลอกลวงด้วยนะคะนะเราไปดูสักเล็กน้อยค่ะ ที่เราไปดูบทนะไปดู blog post ที่เขาเขียนนะคะเพื่อนนี่ก็คือ blog post ที่หัวหน้านักพัฒนาเขาได้เขียนว่า Shibarium นะคะการทดสอบ beta ในช่วงต้นของ Shibarium เปิดให้ใช้งานแล้วนะคะเพื่อนวันนี้เราเริ่มการทดสอบ beta นะคะนะของเครือข่าย Shibarium นะคะที่นะที่เปิดวันนี้ค่ะช่วงนะวันที่สิบเอ็ดนะที่ผ่านวันที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนโซนของเวลาของเอเชียค่ะ แต่เป็นเวลาวันที่สิบเอ็ดยังเป็นของอเมริกาอยู่นะคะเพื่อนเราทุกวันนี้เราต้องเห็นความต้องการของเครือข่าย layer สองแบบกระจายอำนาจอย่างแท้จริงนะคะเพื่อนลิงก์นี้และข่าวนี้ดิฉันจะให้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆท่านใดต้องการเข้าไปอ่านนะคะส่วนการอ่านของดิฉันคงอ่านแค่ย่อๆคงไม่ได้อ่านทุกตัวอักษรนะคะเพื่อนนะมันเป็นรายละเอียดที่เขาเขียนมันจะเยอะนั่นเองนะคะสรุปก็คือเขาแจ้งการเริ่มเปิดทดสอบระบบในช่วงต้นของเครือข่ายนะคะเพื่อน Shibarium นะคะเพื่อนะคะรองรับ ดีแอป ต่างๆโดยอย่างที่เขามีการประกาศให้อ่า ผู้ร่วมโครงการมาสมัครร่วมใช้นะบล็อกเชนนั่นเองก็มีโครงการต่างๆค่ะก็เข้าไปร่วมโครงการนะคะสร้าง ดีแอป ต่างๆนั่นเองนะคะอย่างที่เรารู้ก่อนหน้านี้นะคะโดยนะ Shibarium ถูกจำกัดไว้นะใคร จำกัดไว้เนี่ยเพราะใครๆก็สามารถใช้ Shibarium Network อีก อันที่จริงแล้วสำหรับชาวนะคะ ที ยู ดี อาร์ นี้เป็นการทดสอบ beta แบบเปิดในช่วงต้นเท่านั้นนะคะเพื่อนมันยังเป็นขั้นตอนเปิดเพื่อทดสอบระบบเดี๋ยวเราเข้าไปดูสักเล็กน้อยค่ะเว็บไซต์ ก็คือนะการทดสอบจะทดสอบผ่านเว็บไซต์นี้นะคะ ระบบของมันหรือบล็อกเชนมันก็คือผ่านเว็บไซต์นี้และก็เขาก็เขียนไว้นะคะว่าธุรกิจของคุณนะคะสามารถเข้าร่วมกับเทคโนโลยี Layer สองบล็อกเชนใหม่นี้ได้นะคะเพื่อนค้นพบ beta นะผู้ตรวจสอบความถูกต้องทำงานร่วมกับเราและมือนะหรือร่วมมือกับเรายุคใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วเราทุกคนได้รับการเรียก ให้ทำทุกส่วนของเราเพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเทคโนโลยีที่มีต้นทุน ต่ำรวดเร็วและมีพลังงานที่ดีนี่ก็คือสิ่งที่นะเขาเขียนและก็นะให้เรากรอกเข้าไปค่ะเราสามารถเข้าไปกดดูนี่ก็คือหน้าตานะคะก่อนหน้านี้เว็บไซต์ก็มีการเปิดและให้กรอกนั่นเองนะเพื่อนแต่ยังไม่ได้เริ่มใช้นะคะแต่ตอนนี้ระบบมันเปิดให้ทุกคนเข้าไปสมัครเข้าไปใช้เพื่อทดสอบระบบนะคะเพื่อนนะอย่างเช่นเว็บสามเว็บสี่นะนำธุรกิจของคุณไปที่ชิบะเลียมนะคะและก็นะผู้ตรวจสอบความถูกต้องค่ะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยช่องนะคะและก็ถ้าต้องการทำงานกับชิบะก็กรอกเข้าไปนะคะนี่ก็คือข้อมูลเว็บไซต์นะคะ เขาก็มีให้เรากรอกเข้าไปว่าถ้าเราสนใจจะทำงานร่วมหรือต้องการที่จะนะ ทำงาน นำธุรกิจของเราไปเปิดผ่านบล็อกเชนก็เข้ามาใช้หรือสร้างเนื้อหานะคะรวมถึงสร้างสิ่งต่างๆร่วมกันนะคะผ่านบล็อกเชนนั่นเองก็ต้องเข้าไปเปิดดูค่ะนะเรายกตัวอย่างนะดิฉันเข้าไปเปิดตัวนี้ค่ะก็ยังเป็นเหมือนข้อข้อมูลเดิมอยู่ค่ะก็เข้าไปสมัครค่ะอย่างตรงนี้เกี่ยวกับคนที่เป็นโครงการค่ะหรือมี ดี แอป ต้องการจะเปิดผ่านบล็อกเชนของ Luna Layer สอง ขออภัย Shiba Layer สอง ก็สามารถมากรอกรายละเอียดได้นะคะเพื่อนนะนี่ก็คือสำหรับเจ้าของโครงการหรือคนมี ดี แอป ค่ะอ่าส่วนเกมหรือการสร้างต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างนะเพื่อนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ก็คือเว็บไซต์อันเดิมค่ะเพื่อนที่เขาเคยให้ไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะนะนี่ก็คือ เราไปดูต่อนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบ่งปันไว้นะคะเรามาดูนอกจากนี้ค่ะในเว็บไซต์นี้ก็ยังมีนะคะก็มี นะก็คือช่วงนี้ยังเป็นช่วงของการทดสอบระบบอยู่นะคะเพื่อนเราไปดูข่าวอื่นเราไปดูเนื้อหาอื่นต่อค่ะเนื้อหาอื่นนะคะ ซึ่งมีการเขียนนะคะและเขาพูดถึงจุดประสงค์เดิมของเขาค่ะเพื่อนๆนะว่าสิ่งที่ต้องจำก่อนที่จะเข้าร่วมหรือเข้านะหรือเราจะเข้าไปเริ่มใช้นะคะเพื่อนสิ่งที่จะต้องรู้ค่ะการเผาไหม้ของชิบะนะจะขึ้นอยู่กับแท็กในเครือข่ายเพื่อติดตามเราจะมีการแผนภูมิในการทำงานสำหรับชิ ที่ถูก burn บนแผ่นฟอร์มอีกครั้งนะเพื่อนนะนี่ก็คือรายละเอียดค่ะโทเค็นทั้งหมดค่ะที่เขาจะเปิดนะคะอย่างที่เรารู้ไว้ว่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า โทเค็นนะคะเพื่อนและนี่ก็คือสิ่งที่เขาทวิตค่ะเขาก็เขียนสั้นๆค่ะและก็โปรเจกต์ที่จะตามมาก็คือชิบะแมตาเวิร์สนี่คือภาพสถาปัตย์ที่มีการออกแบบไปแล้วนะคะเพื่อนสวยงามมากค่ะนี่เขาก็โชว์นะโปรเจกต์ที่โดดเด่นของเขานั่นเองก็คือแมตาเวิร์สที่กำลังมาและจะเปิดตามมานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะเพราะดิฉันก็ติดตามข่าวของชิบะแมตาเวิร์สเช่นเดียวกันค่ะก็ประกาศว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะหลังจากนะบล็อกเชนอัปเกรดนะทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดนะคะดูสถาปัตย์สวยงามมากค่ะนะสถาปัตย์ของแมตาเวิร์สค่อนข้างสวยนะคะเพื่อนนะโอ้โหเป็นสถาปัตย์แบบผสมผสานนั่นเองตะวันตก คู่กับเอเชียนะคะก็คือญี่ปุ่นค่ะประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างสวยงามค่ะนะนี่ก็คือประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะนะนี่ก็คือข่าวค่ะนะเราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะนะวันนี้ก็จะพยายามทำข่าวที่สั้นๆนะคะเพื่อนนะนี่ก็เป็นเรื่องของชิบะเรียมเช่นเดียวกันค่ะก็มีการแจ้งการเปิดตัวชิบะเรียมรุ่นเบต้าเปิดให้ใช้งานแล้วนะและชุมชนกำลังเฉลิมฉลองการเปิดตัวนะคะนี่ก็คือเนื้อหาข่าวนะคะมาจากการเขียนบล็อกโพสต์ของหัวหน้านักพัฒนาแบ่งปันการเปิดตัวและเชิญชวนให้คนไปทดสอบระบบผ่านเว็บไซต์เข้าไปสมัครนั่นเองนะคะเพื่อนในบล็อกเชนเว็บไซต์ layer ที่สองนะ นอกจากนี้ก็มีเว็บไซต์ลิงก์นะคะในนี้จะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปกรอกด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันดูนะคะเทคโนโลยีบล็อกเชนเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะมันมีเว็บไซต์ และก็นะคะนะ มาดูนะอ๋ออันนี้ก็เป็นช่วงของการทดสอบระบบนั่นเองนะ ระบบเครือข่ายสำหรับการเพิ่มนะเพิ่ม Metaverse เข้าไปนะคะเป็นการทดสอบระบบนะคะเพื่อนอ่าดิฉันก็ลองเปิดเข้าไปดูและก็ตัวนี้ค่ะดูสักเล็กน้อยอ่าตัวเดียวกันนะคะเพื่อนตัวเดียวกันนะคะฉะนั้นก็คือ เราสามารถกดเข้าไปดูในลิงก์ต่างๆได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือข่าวที่เขาเขียนอิงมาจากหัวหน้านักพัฒนามีการแบ่งปันนะคะและก็ชุมชนแบ่งปันด้วยนั่นเองเขาก็นำมาเขียนข่าวนะคะนะและก็เชื่อว่าในข่าวก็บอกว่าเชื่อว่านะหากมีการนะเปิดเรียบร้อยแล้วอาจจะนะคะส่งผลให้นะคะมียอดนะผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนมากนั่นเองนะคะและก็จะช่วยในการเบิร์นเผาในอนาคตต่อไปเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะนี่ก็คือนะข่าวท่านนี้ก็มีการวิเคราะห์นะคะว่าหากมีการเปิดตัวชิบะเรียมรุ่นเบต้าและโครงการเปิดนะโครงโครงการหรือ ดีแอป ค่ะที่มาสมัครกว่าพันโครงการค่ะหากมาเปิดใช้นะคะก็อาจจะช่วยนะชำระภาษีหรือค่าธรรมเนียมนั่นแหละ มีการจ่ายค่าธรรมเนียมหรือภาษีนั่นเองก็จะช่วยเบิร์นภาษี ในครั้งนี้ก็คล้ายๆกับ Luna Classic เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะช่วยในการ burn เผาต่อไปนั่นเองก็อาจจะดันค่ะ ท่านนี้ก็เป็นการกล่าวๆนะคะ เพื่อนว่าปีนี้จะมีการ burn มหาศาลได้นะคะ และอาจจะทำให้ชิบะอินุไปแตะนะคะนะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้นะคะ แต่ในนี้เขาไม่ได้บอกว่าปีนี้จะไปถึงหนึ่งดอลลาร์นะคะเขาแยกเขาแยกนะคะ แต่ว่ามีโอกาสไปถึงหนึ่งดอลลาร์ค่ะ มันเป็นไปได้ แต่จะเมื่อไหร่เราก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะ เราไปดูต่อค่ะนะอย่างชิบะ ทางการค่ะ ก็มีการทวิตว่าชิบะแมตาเวิร์สกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะเพื่อนเราก็รอจับตาดูต่อไปค่ะ เรามาดูข่าวนะอย่างนี้ชิบะเลียมนะ Network ค่ะ ก็ทีมงานของชิบะอินุเช่นเดียวกันค่ะ ก็มีการประกาศแบ่งปันการเปิดตัวชิบะเลียมรุ่น beta หรือทดสอบระบบนะคะเพื่อนเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะนะข่าวของแมตาเวิร์สนั่นเองนะคะ เรื่องอ่า ซาโตชิค่ะหัวหน้านักพัฒนาได้พูดถึงแมตาเวิร์สกำลังจะมาเร็วๆนี้นั่นเองหลังจากเปิดตัวชิบะเลียมแล้วนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นข่าวนะคะและก็กำลังจะไปแสดงงานที่สำคัญนะคะซึ่งดิฉันแบ่งปันไปแล้วนะคะอ่าและก็พร้อมภาพถ่ายสถาปัตย์ที่สวยงามนะคะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะชิบะเลียมเปิดแล้วประกาศเป็นทางการของนะชิบะ นะก็เป็นข่าวที่เขียนมาจากการทวิตของหัวหน้านักพัฒนานะคะเพื่อนและก็ทำให้หลายสำนักข่าวไปเขียนนั่นเองอย่างข่าวของ The อ่าคริปโตนะ Crypto Basic ก็เขียนเช่นเดียวกันค่ะว่าตอนนี้ประกาศเปิดตัวชิบะเลียมรุ่น beta เรียบร้อยแล้วตามที่นะคะชุมชน คาดหวังและรอคอยตอนนี้ก็เป็นรุ่นของการทดสอบอย่างที่เรารู้กันนะคะเพื่อนมันจะเป็นการเปิดตัวแบบทยอยทยอยเปิดนะคะไม่ได้เปิดในทีเดียวนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะคะในการเปิดตัวนั่นเองก็ค่อยๆเปิดไปนะคะนะโดยเฉพาะช่วงนี้ตลาดยังผันผวนอยู่นะคะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะนะข่าวนี้ก็มีการทวิตแบ่งปันเช่นเดียวกันค่ะจากทีมงานของชิบะว่าชิบะเลียมเปิดแล้วนะคะเรามาดูข่าวเรื่องการ burn หน่อยนะก็เป็นลักษณะของการกาวด้วย burn ด้วยหากมีการเปิดตัวชิบะเลียมค่ะก็คาดการว่าชิบะเลียมสามารถเผาผลาญได้อย่างน้อยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ล้านล้านภายในไม่กี่เดือนนี้คือวิธีการนะคะฉะนั้นจะเกิดหรือไม่เราก็ต้องตามค่ะนะของ ยู Today ค่ะก็เขียนว่าชิบะเลียมนะคะสามารถเผาได้อย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งล้านล้านภายในไม่กี่เดือนนี้จะจริงหรือไม่นะคะเราก็รอจับตาดูค่ะนะเพราะตอนนี้นะ ก็เปิดตัวนะคะรุ่นเบต้าทดสอบมีผู้มาสมัครใช้กว่า หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน โครงการนะคะเพื่อนนั้นนั่นหมายความว่าอาจจะ นะทำให้มีการช่วย burn จำนวนที่เป็นไปได้หรือไม่ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะนะนักพัฒนาชิบะกำลังทำงานอย่างหนักนะอย่างที่ไม่รู้จักเหนื่อยเพื่อมอบโครงการใหม่และวัฒนกรรมให้กับชุมชนซึ่งต้องนะต้องการนะคะความอดทนนะความอดนะไหม้ครั้งใหญ่และใหญ่โตการเผาไหม้ของชิบะยังคงเป็นประเด็นร้อนในหมู่ชุมชนชิบะซึ่งต้องการเห็นการเผาไหม้ที่พุ่งสูงขึ้นเป็นล้านล้านนะคะชิบะ บี พี พี บัญชีทวิตที่เน้นชุมชนชิบะได้แชร์การย้อนกลับไปสู่สมมติฐานที่ตั้งโดยนะคะนะอาหากนะโดยดูจากนะดิสคาร์ดนั่นเองอย่างเป็นทางการคาดการณ์ว่านะจะเกิดการเผา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิบเอ็ด ล้านล้านชิบะนะจะถูกเผาภายใน สิบสอง เดือนนะคะเพื่อนนะก็คือภายใน หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะมีการเปิดตัวชิบะเรียมแบบเป็นทางการแล้วนะคะบอกก่อนนะคะหมายความว่าเปิดทั้งระบบไม่ใช่เปิดทีละเล็กทีละน้อยนะคะเพื่อนมันต้องเปิดและพร้อมใช้งานได้นั่นเองนะโดยเขาคาดการณ์ว่าทำไมมันถึงจะนะทำให้มีการเผาได้หลายล้านล้านคือมันมีโปรเจกต์ที่รองรับอย่างเช่นชิบะสวอมก็จะมีเหรียญส่วนหนึ่งค่ะไปถูกตึงไว้และก็การเปิดตัวชิบะเลียมก็จะมีผู้ตรวจสอบอีกนะคะโนตรวจสอบก็จะไปตึงราคาอีกและก็ไปช่วยเผาอีกในกลุ่มนี้และสามค่ะก็คือนะโครงการ ดี แอป ต่างๆที่เข้าร่วมกับชิบะเลียมนั่นเองอีกนะซึ่งยังไม่ได้คัดเลยนะเพื่อนแต่สมัครมาแล้วกว่าพันรายการค่ะและที่ไปคัดคัดที่มันโอเคนะที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีทีมของชิบะค่ะก็เหมือนกับไปคัดแยกออกมาประมาณที่มันโดดเด่นที่น่าสนใจนั่นเองประมาณนะคะเพื่อนยี่สิบถึงสามสิบรายการที่น่าสนใจเป็นแบรนด์ดังๆนั่นเองนะคะนะนี่คือ ดี แอป ค่ะถ้ามีการเปิดก็ช่วยเผาอีกนะคะนอกจากนี้ก็มี Metaverse และก็มี เอ็น เอฟ ที อีกนะคะฉะนั้นจับตาดูว่านะโปรเจกต์เหล่านี้หากเปิดเปิดตัวผ่านบล็อกเชน layer ที่สองจะช่วย burn ทำให้มียอดเผาต่อปีค่ะนะไม่น้อยกว่าหรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิบเอ็ด นะหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านล้านชิบะได้หรือไม่ตามที่มีการวิเคราะห์นะคะเพื่อนจำจำเป็นต้องมีความพยายามของชุมชนอย่างแท้จริงนะคะนี่ก็คือเป็นการเราไปดูข่าวปลาวาฬสักเล็กน้อยค่ะก็มีปลาวาฬนะพึงที่จะซื้อชิบะช่วงที่ดาวลงนั่นเอง สองสาม วันที่ผ่านมาและวันนี้อีกนะคะดิฉันก็ติดตามกระเป๋าปลาวาฬค่ะวันนี้ปลาวาฬก็เข้าไปช้อนไปเก็บค่ะนะอ่าในข่าวนี้ก็คือเขาทำย้อนนั่นเองก็คือน่าจะเป็นการเก็บเมื่อวานและเขียนข่าววันนี้นะคะเพื่อนๆวาฬค่ะหัวทุยเพิ่มชิบะกว่า สองร้ ร้อยสิบห้า นะบิน billion ค่ะ และก็ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ billion ค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เป็นยอดรวมนะคะ ที่ปาวานเก็บชิบะตลอดนะทั้งอาทิตย์จนถึงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นั่นเอง หากเราไปดูกระเป๋าปาวานก็จะรวมยอดนะคะเพื่อน และก็มีรายงานรายวันอีกนะคะ ใน Twitter ทางการของกระเป๋าวานค่ะ นี่ก็คือยอดของปาวานที่เก็บชิบะค่ะ ก็มาจากการรายงานของนะทวิตทางการของปาวานนั่นเอง เป็นกระเป๋าเงินนะจากอีทูเรียนค่ะ ปาวานอีทูเรียนนั่นเองก็มีการเก็บชิบะนะคะ รวมมีสองยอดใหญ่ๆค่ะ สองกระเป๋าค่ะ ยอดแรก สองร้อยสิบห้า ค่ะ ก็คิดเป็นเงินประมาณ สอง ล้านกว่าดอลลาร์ และยอดที่สองก็ประมาณนะคะ ยอดที่สองนะ ก็อยู่ที่ประมาณนะ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะคะ เพื่อนนี่ก็คือปาวานที่เก็บอย่างต่อเนื่องช่วงที่ดาวลงนะคะ เพื่อนนี่ก็ถือว่านะเป็นการเข้าเก็บเพื่อเก็งกำไรเมื่อชิบะเปิดนะ Shibarium อย่างเป็นทางการครบทุกระบบนะ ก็มีการคาดการณ์ว่าจะไปแตะหนึ่งเซนหรืออย่างน้อยลดศูนย์ไปหนึ่งตัว ก็ทำลาย ทำลายนะ ทำลายศูนย์ไปได้ก็อาจจะทำให้ปลาวาฬเหล่านี้ค่ะทำกำไรได้นั่นเองนะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งค่ะของ YouTube นะ U นะ U Today ก็เขียนข่าวเกี่ยวกับปาวานเช่นเดียวกันค่ะนะ ก็คือปาวานนะเก็บชิบะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง พันล้านตัวนะคะ ถูกปาวานคว้าไปค่ะนะ เริ่มนะฟื้นศูนย์คืนกลับมาเมื่อวานเราจะเห็นนะคะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็เพิ่มศูนย์ไปห้าตัวและปาวานก็เข้าไปเก็บค่ะ ก็รักษาระดับศูนย์อยู่ที่สี่ตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ มันย่อเมื่อไหร่ก็สังเกตว่าปาวานเข้าไปเก็บอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะนะสำหรับการเปิดตัว Shibarium รุ่นทดสอบนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะ ช่วงนี้ตลาดผันผวนวางแผนการลงทุนไว้ค่ะ ดิฉันก็เชื่อนะคะ หากเรา ถือและเราติดตามโปรเจกต์นะ ติดตามความเคลื่อนเคลื่อนไหวของโครงสร้างพื้นฐานของชิบะค่ะ ติดตามนักพัฒนาค่ะ เราจะเห็นนะสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นนั่นเอง โปรเจกต์ต่างๆจะเกิดขึ้นและการลงทุนของเราดิฉันเชื่อว่าจะพิชิตเป้าหมายและสำเร็จได้นั่นเอง วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ วันนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายในการถือชิบะมีเป้าหมายหนึ่งบาทห้าสิบตังค์หรือหนึ่งดอลลาร์ร่วมแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะคะ อย่างดิฉันเองก็มีเป้าหมายถึงสี่เป้าค่ะนะ ถ้ามันแตะเป้าแรกก่อนค่ะ คือหนึ่ง ก็คือหนึ่งเซนนั่นเองนะคะนะก็เอาตามวานใหญ่ วาฬรายใหญ่ๆค่ะเขาวางที่หนึ่งเซนเราก็หนึ่งเซนตามเขาค่ะขายตามเขาค่ะเล่นแบบปลาวาฬค่ะนะก็คือปลาวาฬเก็บช่วงนี้เราก็เก็บตามค่ะและขายเมื่อปลาวาฬปั๊มค่ะเราก็ขายหนึ่งเซนตามเขาค่ะและขายอีกรอบหนึ่งค่ะเราก็แบ่งไปเลยค่ะเพื่อนนะขายนะเมื่อมันครึ่งห้าสิบสัครึ่งหนึ่งของดอลลาร์ดิฉันก็จะขายอีกรอบหนึ่งครึ่งของดอลลาร์และก็ขายอีกรอบหนึ่งโอ้โหหนึ่งดอลลาร์ไม่รู้เท่าไหร่เราดูเทียบจากนะเทียบจากอ่า อ่าเทียบเทียบจาก Dogecoin ค่ะแต่ Dogecoin โปรเจกต์เขาไม่โดดเด่นเหมือนกับ นะชิบะนะ Dogecoin เนี่ยนะเขายังไม่อัปเกรดไปเลยเยอะที่สองนะเพื่อนและโปรเจกต์เขาก็ไม่ได้มีผู้คนไปใช้ด้วยอย่างของ ชิบะมีรับสมัครผู้คนมาใช้นะโปรเจกต์ต่างๆมาสมัครเพียบเลยมันอาจจะต่างกันตรงนี้หรือไม่นะแต่ดิฉันเองก็ไม่ได้ไปติดตามโปรเจกต์ของ Dogecoin นะคะต้องบอกไว้ก่อนติดตามเฉพาะชิบะค่ะฉะนั้นค่ะมันมีโอกาสนะภายในสามปีหรือห้าปีไปแตะหนึ่งดอลลาร์ได้หรือไม่นะคะตรงนี้ต้องจับตาดูค่ะนะถ้าไปถึงหนึ่งดอลลาร์เรามีสามร้อยนะดิฉันยกตัวอย่างไม่ต้องเอาสามร้อยก็ได้ค่ะห้าสิบล้านดอลลาร์ค่ะนะขอไปห้าสิบล้านเหรียญชิบะค่ะนะก็ทำเงินมหาศาลเลยเพื่อนๆอย่างน้อยเพื่อนๆถือถือติดไว้ค่ะไม่ต้องขายเลยค่ะลองดูค่ะนะเป็นเศษเงินที่เราทิ้งได้ค่ะติดไว้สักนะถ้าเรา ดี ซี เอ ตอนนี้ราคากำลังของถูกอยู่ เก็บไว้สักนะยี่สิบล้านสิบล้านค่ะอย่างน้อยค่ะเพื่อน ทิ้งไปเลยมันจะไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะลืมมันไปเลยทิ้งลืมไปเลยดิฉันทิ้งลืมไปหนึ่งกระเป๋าค่ะไปเก็บไว้อยู่ในกระเป๋าของนะคอยบิดแบบทิ้งไปเลยสิบล้านเหรียญค่ะจะไม่ดูมันเลยค่ะเหมือนกับเราเผามันไปเลยนะคะเพื่อนนั่นคือดิฉันทิ้งไว้ค่ะนะก็มีกระเป๋าแบบทิ้งและไม่ดูมันหนึ่งกระเป๋าค่ะจะดูค่ะนะดิฉันแก่ลงกระเป๋านี้มันจะหายไปหรือไม่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าอาจจะเคลื่อนย้ายกระเป๋านะคะอาจจะไปเคลื่อนย้ายเพราะเราใช้กระเป๋าของนะอ่าคอยบิดอยู่ค่ะก็ต้องดูค่ะว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่นะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะอย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ